สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กลางซอยวัดบางพึ่ง นะพิกัดตรงนี้อยู่ตรงกลางซอยตรงเนี้ย เลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นหมู่บ้านสุขสิริอันนี้หมู่บ้านเก่าแก่ของที่นี่เลยแต่ผมจะมาแนะนำหมู่บ้านสุขสิริหรือเปล่าไม่ใช่ตามผมมานี่เป็นตอนที่2คราวที่แล้วเราแนะนำร้านอาหารข้างล่างแล้วอยู่ดีกินดีแต่วันนี้เราจะไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งอยู่ชั้น2นั่นเองตาม CHANAVEE มาเลยนะ ท่านเข้ามาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเข้าไป แต่5 โมง ไฟปิงปองเปิดสวยๆอย่างเงี้ย เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามาเลยนะ เป็นร้านอาหารมีดนตรีฟังสบายๆดนตรีสดนะครับและที่สำคัญผมจะไปจับผิด เพราะอะไรเพราะมีคนเขาแนะนำมาที่นี่มันไม่เหม็นบุหรี่มันไม่มีกลิ่นมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว CHANAVEE จะไปหาคำตอบให้กับท่านเองว่าทำไมที่นี่อากาศมันถึงดีจากที่อื่นๆเขามีจุดคัดแยกสูบบุหรี่จุดหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะบางทีผมก็ไม่ชอบกลิ่นพวกนี้แต่ทำไมเขาถึงขจัดกลิ่นพวกนี้ได้เดี๋ยวเราตามกันนะนี่ ชั้นล่างร้านอาหารอยู่ดีกินดีชั้น2ร้านอาหาร ณ บางพึ่ง ตามผมมานะ ที่จอดรถมากมายมหาศาลท่านจะจอดในโกดังนี้ก็ได้ในร่มนะหรือจะจอดด้านนอกอะไรก็แล้วแต่โหรับ เขาเรียกรถคุณจะมาเท่าไหร่เขามีที่จอดแน่นอนมาตามผมมา เวอร์ชันชั้นล่างจะเป็นมิติผมจะเรียกว่ามิติแห่งสีขาวเพราะหลักๆที่นี่คือสีขาวเป็นร้านอาหารที่แบบช่วงเช้ามากินได้เลยชิลๆแวบเข้ามานะสวัสดีคุณแอลครับ
สวัสดี
อยู่ดีกินดีเราเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
10 โมงค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
3 ทุ่ม
มิติข้างล่างนะครับก็ช่วงเช้า 10 โมงถึง 3 ทุ่มพามาแบบครอบครัว โหท่านมาเป็นร้อยก็รับได้อะนี่คือเวอร์ชั่นชั้นล่างซึ่งเราทำไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะพาท่านไปดูอีกมิติหนึ่งซึ่งจะเป็นช่วงเย็น ดนตรีสดสบายๆสั่งอาหารจากชั้นล่างขึ้นไปกินบนได้ไหม
ได้
เลิศสแมนแตนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปชั้นบนนะคุณแอล
ค่ะ
มิติข้างล่างคือสีขาว ร้านอาหารแบบ feel สบายๆครอบครัวมีดนตรีเปิดเพลงเบาๆห้องน้ำมีนะที่นี่แต่ผมจะพาท่านไปอีกมิติหนึ่ง อยู่ประตูนี้นั่นเอง 5 โมงเย็นมาลองดูตามผมมา ชวบ ปิดก่อน ฟ้า เซลฟี่ได้ตั้งแต่หน้าบันไดอ่ะ ผมไม่ได้มาจัดฉากหรืออะไรนะ ภาพลักษณ์ของร้านมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆ คุณต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูจุดเด่นของร้านก่อนเลย สายบอลห้ามพลาดบางทีเรามานั่งแบบช่วงดึกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณโต้ง
ครับผม
เราก็มีเปิดถ่ายทอดสดให้ดูได้อีกเช่นกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนคุณโต้ง
ครับ
เวอร์ชั่นชั้น2ของเราร้านอาหารเนี่ยณบางพึ่ง
ครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่า5:30ครับถึงเที่ยงคืนครับ
5:30ถึงเที่ยงคืนแล้วถ้าเกิดเราอยากจะ คือเรากินอาหารข้างล่างโดยที่ไอไก่อะไรฟางนะครับ
ไก่ใต้ฟางครับ
ไก่ใต้ฟางอยากเอามากินข้างบนได้ไหม
ได้ครับผม
ก็สั่งอาหารมาได้อีกเช่นกัน
ข้างบนสามารถสั่งอาหารได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าพูดง่ายๆมันแทบจะเป็นร้านเดียวกันอะแต่นี่คืออีกมิติหนึ่งซึ่งเด่นด้านบนถึงแม้จะใช้เป็นโทนสีดำแต่โอเคมากๆเลยนี่ทีนี้ผมถามในรายละเอียดเอาผมจะใช้คำถามที่ท่านสมาชิกถามมา
ใช่
ที่เนี่ยขจัดกลิ่นได้ยังไง คือถ้าเป็นที่อื่นผมไม่พูดสถานที่กันมันจะมีกลิ่นบุหรี่มันคุ้งมากซึ่งบางคนก็แพ้อย่างผมแพ้ผมจะแพ้ทำไมที่นี่ถึงสามารถเคลียร์เรื่องกลิ่นบุหรี่ได้
ที่นี่ไม่ได้ให้สูบบุหรี่ข้างในร้านครับจะมีโซนสูบบุหรี่อยู่ด้านหลัง
มีหน้า เราถึงไม่มีกลิ่นบุหรี่เพราะฉะนั้นเรามีโซนอยู่
ใช่ครับ
คุณโต้ไม่ต้องไป ขออนุญาตจับผิดร้านได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณโต้รอนี้ จริงหรือเปล่าไม่รู้ผมต้องไปเห็นกับตาตามผมมาบุกห้องน้ำเลยบุกห้องน้ำก่อน สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ น้องอิ๋ว นะตรงนี้เป็นบาร์ท่านจะนั่งอะไรก็นั่งไปเลยสบายๆนะเครื่องดื่มโซนเครื่องดื่มอยู่นี้ผมจะไม่ให้คุณโต้งมาเพราะเราจะมาจับผิดเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเขามีโซนให้สูบบุหรี่ได้จริงหรือเปล่าตามผมมาเลย ห้องน้ำ มีเป็นสัดส่วนให้ นะครับตามผมมา ผมแม่งโคตรเทพ <laughs> ผมว่าเขาทำร้านดูดีนะอ่ะนี่ ถ่ายหนักผู้หญิง มีห้องน้ำให้2ห้องไม่ต้องแย่งกัน ของหนุ่มๆตรงนี้เลย มีกระจกเสริมหล่อฟ้าบมีกระจกอยู่นี่นะฮะนี่โอ้โหโอเคนี่ไง มาเลย ฟ้าบอ๋อ ตรงนี้ไง เขาถึง มันเขาแบ่งโซนให้ไง เขาแบ่งโซนและอีกอย่างหนึ่งอ๋อเนี่ยตัวเคลียร์ ดูดอากาศออกไป และตรงนี้ที่เขียวบุรี จบ ท่านถามมาเราก็มาหาคำตอบให้ผมทำได้ทุกอย่างนะอยากรู้อะไรถามมาก็คือ เป็นร้านที่ดีเขาก็คือแยกโซนเลย ท่านจะสูบในห้องแอร์ไม่ได้เพราะบางท่านไม่สูบเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอากาศเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันเสีย feel เสียบรรยากาศเพราะฉะนั้นเราจัดโซนให้ท่านแล้วนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนี่ไงคำตอบ โอเคเลยโอเคเลยจะมีรายการไหนที่จะมาทำแบบบุกยันห้องน้ำนี้บ้าง <laughs> แต่ผมทำหมดอยากรู้อะไรถามมา คุณโต้งคงงงอ่ะโอ้ย มึงนี่แม่งบุกยันห้องน้ำจริงๆใช่ครับผมคือ CHANAVEE ผมทำได้ทุกอย่าง นะครับและไม่ต้องกลัวไอ้ที่ดับเพลิงอะไรเขามีอยู่จุดตรงเห็นตรงหน้าบันไดก็มีใช่ไหมตรงนี้ก็มีโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวตากล้องปิดด้วย นะครับอ๋อ นี่แหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถเคลียร์เรื่องอากาศได้เพราะเขาจะแยกโซนไว้ท่านอยากจะสูบก็ไม่ได้ว่ากันก็ นะเราจัดที่ไปให้ส่วนด้านในก็จะได้เป็นบรรยากาศสบายๆหายใจกันสะดวกสะดวกเนอะและอย่างหนึ่งตรงนี้คุณโต้งเคยบอกแล้ว รีแลกซ์ท่านอยากจะเล่นเกมอะไรเล่น132 in 1อ่ะคอนท่ากำลังยิงกันอยู่เลย <laughs> คุณโต้ง
ครับผม
มันจะมีรายการไหนที่มันบุกยันห้องน้ำอย่างนี้ <laughs> คุณโต้งเชิญครับคุณโต้ง คุณโต้งครับดนตรีของเราจะมีกี่โมงคุณโต้ง
ดนตรีสดจะมีตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งนะครับถึงเที่ยงคืนครับผมเป็น folk song ครับชิลๆสบายๆก็ทานอาหารไปฟังเพลงไปครับผม
อ๋อ เราจะเป็นวงประจำเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นวงประจำที่ร้านครับมีทุกวันครับผม
มีทุกวันไหมครับคุณโต้ง อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมคุณโต้งเดินดูรอบๆร้าน
ได้ครับ
เฮ้ยแต่มุมนั้นสวยมากเลยคุณโต้งผมไปนั่งนู้นได้ไหมเฮ้ย
ได้ครับ
นะแต่ดูที่เขาจัดโอเคหมดเลย โอเคผลตอบรับดีไหมคุณโต้ง
ดีครับผมขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าร้านมันแตกแล้วคนมันมาเยอะจะทำยังไงอ่ะ
โอ้ยดี
เราจะมีโซนเพิ่มเติมอะไรไหม
มีครับมีโซนเพิ่มเติม
มีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูกันอ่ะ เดี๋ยวคุณโต้งเชิญครับคุณโต้ง ตรงนี้เลย มันดีนะเพราะคุณโต้งเตรียมที่ดูดอากาศไว้ใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะมีที่ดูดสำหรับกินอาหาร
กินอาหารแต่บุหรี่ไม่มีเพราะคุณโต้งจัดแยกโซนให้แล้ว
ใช่ครับเพราะมันมีโซนอยู่ด้านหลังนะครับ
งงไหมล่ะทีนี้หายงงแล้วนะผมพาท่านไปดูแล้วว่าทำไมเฮ้ยร้านอาหาร ณ บางพึ่งของเราอ่ะมันทำไมถึงไม่มีกลิ่นบุหรี่เลยเพราะเราไม่อนุญาตให้สูบแต่สำหรับจากสูบบุหรี่จริงเราก็จัดแยก
ใช่ครับ
และข้างในสะอาดมากห้องน้ำนะฮะเอาคุณโต้งครับฝากร้านณ
ครับผม
บางพึ่งของเราหน่อยร้านอาหารของเรา
ครับ ร้านอยู่ที่ในซอยวัดบางพึ่งนะครับเข้าซอยมา350เมตรนะครับ จะเป็นโซนด้านบนจะเป็นร้านอาหารมีดนตรีสดนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆบริการครับร้านจะเป็นชิลๆสบายๆนะครับสไตล์ณบางพึ่งนะครับผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณคุณโต้งนะที่จัดสรรร้านอาหารดีๆและอนุญาตให้เราได้เข้ามาถ่ายทำรายการ
ครับขอบคุณครับ เข้ามาใช้บริการได้ครับ
ดูข้างนอกยันห้องน้ำไม่จะมีใครทำไหมอยากรู้อะไรก็ถามผมมาผมพาท่านไปได้และอย่างหนึ่ง สายบอลคอบอลก็ไม่ต้องกลัว
สะใจมากครับ
จอยักษ์ยักษ์ surround ดีๆเนี่ยตรงนี้เลยนั่นเองแล้วก็มีพนักงานคอยให้บริการด้วยเช่นกัน
ใช่ครับผม
และที่สำคัญบางคนคิดว่าที่นี่มีแต่เครื่องดื่มอย่างเดียวเหรอไม่ใช่สั่งอาหารที่ชั้นล่างขึ้นมาได้อีกเช่นกันเพราะก็เหมือนกับร้านเดียวกันนะคุณโต้งนะ
ใช่ครับ เป็นร้านเดียวกันครับ
อ๋อโต้ง ฝากร้านอีกร้านหนึ่งของคุณโต้งหน่อยอยู่ที่
อีกร้านหนึงอยู่ที่เส้น กาลปพฤกษ์นะครับ ชื่อร้าน8 Bar and Bistro นะครับ แวะเข้าไปใช้บริการได้นะครับ
โต๊ะของคุณโต้งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ร้านจะสวยเหมือนอย่างนี้ไหม
คนละสไตล์ครับ
คนละสไตล์
ต้องลองแวะเข้าไปครับ
อ๋ออันนั้นก็ใครอยู่โซนนู้นก็ใช้บริการตรงนู้นแต่โซนพระประแดงเราลองมาดูที่นี่
ใช่ ที่นี่นะครับ
ร้านอาหารชิลๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นั่นเองขอบคุณคุณโต้งมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมบอกแหละข้างล่างสีขาวร้านอาหารแบบแนวครอบครัว family พอขึ้นมาชั้น2เห็นเป็นสีดำแต่มันคลาสสิกจริงๆผลตอบรับดีแค่ไหนอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อคุณโต้งเข้ามาสัมผัสบรรยากาศนะครับว่าทำไมกลิ่นบุหรี่ถึงไม่มีเลยเนี่ยชิลๆฟังดนตรีไปเรื่อยๆนะฮะและนี่ก็คือร้านอาหารณบางพึ่งนั่นเองฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนแล้วที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาผมก็ไปต่อยอดนำเสนอต่อไปวันนี้ผมกับคุณโต้งจบอยู่ที่ร้าน
ณบางพึ่งครับผม
นะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วคราวหน้าผมจะพาท่านไปติดตามเรื่องราวดีๆอะไรที่ไหนอีกติดตามกันวันนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโต้งครับ คุณโต้งจะพัฒนาอะไรเพิ่มอีกไหมผมว่าแค่นี้แม่งก็โคตรเทพแล้วนะ
อ๋อค่อยๆค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยครับค่อยๆอัปเดตร้านไปเรื่อยครับ
ขยายร้านอีกเมื่อไหร่บอกผมนะสะกิดผมก่อนเลยนะอย่าเพิ่งไปเอาคนอื่นนะ
ครับดื่มน้ำก่อนครับ
โหอยากเดี๋ยวมารอบดึกนั่งดีกว่าตอนที่แบบคนเยอะๆเดี๋ยวถามว่าเราเมคเรื่องคนเยอะมาตอนเยอะๆให้ดูกันเลย